ไอ้อย่างนี้เขาเรียกกี่ cup ครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นสามครับครับ
สาม cup ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันก็ยังดูเล็กเนาะผมคิดว่าสาม cup มันจะแบบใหญ่ได้สามแก้วอะไรอย่างงี้ป่ะ
เปล่าครับจริงๆสามครับอ่ะปริมาณกาแฟมันอยู่ มัน ลาเต้ ได้ครับ มันอยู่ที่ประมาณสองช็อตนะครับเอาจริงๆแล้วมันสามารถทำเย็นได้ทำร้อนได้มันอยู่ที่ปริมาณกาแฟเราอัดนะครับ
อืม เอาแล้วถ้าอย่าง หนึ่ง cup มันก็ใส่กาแฟเท่ากันปะ
อ่าหนึ่งครับปริมาณของโถกาแฟตัวก้านตัวเนี่ยครับ มันจะเล็ก แต่คือมันก็สามารถจุกาแฟได้ แต่มันก็สู้สาม cup ไม่ได้เพราะปริมาณ cup มันก็บอกอยู่แล้วใช่ครับ
อืม
แต่คือเราอัดกาแฟให้มันได้หนึ่งช็อตเนี่ยทำได้
โอ้นี่มันล้นออกแล้วใช่ไหมอืม
ป่าครับ
อืม อันนี้เป็น กาแฟอะไรครับ
อ่าอาราบิก้าครับ
อาราบิก้า
ครับ คั่วอยู่ประมาณกลางหาเข้มแต่คือไม่เข้มมากฮะเป็น blend ผสมมาไม่ใช่อาราบิก้าร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อ๋อมันมันมีอะไรนะอารา อาราบิก้ากับอะไรนะ
ตัวนี้เป็น
โรบัสต้าเหรอใช่ไหม
ใช่ครับกาแฟมันจะมีอยู่สองสองสามสายพันธุ์มาแล้วแต่พื้นที่อะครับ
นี่ขายถึงกี่โมงครับเนี่ย
ประมาณบ่ายสองครับผม
อืม บ่ายสองเปลี่ยนที่เหรอหรือว่าพอละ
จะลงไปไหมพี่ บ่ายสองครับบ่ายสองเต็มที่แล้วฮะ
อ๋อก็พักผ่อน
ใช่ครับครับผม
เอ๊ะถ้าเป็นถ้าเป็นหนึ่งครับมันจะเล็กกว่านี้ไหมฮะ
เล็กกว่านี้มากครับ
อ๋อ สามครับก็ชงได้แก้วหนึ่ง
อาสามครับจะชงเย็นได้
ใช่ไหม่
พอดีครับ ถ้าสามครับจะชงเย็นได้พอดี
อืม แล้วถ้าร้อนอ่ะร้อนก็
แล้วถ้าร้อนร้อนเราจะลดปริมาณกาแฟลงมาครับ
อ๋อมันไม่งั้นมันจะเข้มไปใช่ไหม
ใช่ครับ แต่จริงๆแล้ว ร้อนกับเย็นอ่ะการการตั้งช็อตมันจะอยู่เท่ากันนะครับพี่
อืม
perfect shot มันจะอยู่เท่ากัน
อ๋อก็จะมีการตวงใช่ไหม
ใช่ครับ
มันจะได้เท่ากันทุกช็อต
ใช่ครับ อ๋อนี่ยังไม่ถึงหนึ่งหนึ่งแก้วเลย ครับ แป๊บนึงนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรทำเลย
ฮะ ยังเลยยังไม่มีเวลาเลย มาเร็วกินเร็ว
อืม
เพราะว่าเวลา
อย่างนี้เราก็ต้องบดไว้เนาะไม่งั้นก็ไม่ทันลูกค้า
ใช่ครับ ไม่งั้นเราลูกค้าไม่ทันครับ ไม่งั้นลูกค้าไม่รอ
อืม
อย่างเงี้ยเสียลูกค้าไปเลย
อ๋อมันต้องใส่กระดาษกรองด้วยเหรอ
ใช่มันต้องใส่ฟิลเตอร์ครับ
อืม ไม่งั้นเนื้อมันจะขึ้นมาเหรอ
คือความละเอียด มันจะได้เนียนมากขึ้นครับ
อ๋อก็เป็นอันหวานน้อยยืดเลยมาตัวเลย
ได้ครับผม